คณะกรรมการจังหวัดอ่างทองประชุมเตรียมจัดงาน 116 ปีของดีเมืองอ่างทอง เมื่อวันศุกร์ที่ 27 มกราคม 2555 เวลา 13:30 น.ประธานประชุมคณะกรรมการเตรียมจัดงาน 116 ปีของดีเมืองอ่างทอง ณ ห้องประชุมวิเศษชัยชาญชั้น 2 ศาลากลางจังหวัด จากคำกล่าวที่ว่าดินดำน้ำชุ่ม การเกษตรสมบูรณ์ ข้าวหอมนิลชั้นเลิศ ปลูกข้าวได้ปีละ3 หน คนแกร่งวีรชน ทั้งหมดนี้เราหมายถึงจังหวัดอ่างทอง โดยในปีนี้กำหนดจัดงาน 116 ปีของดีเมืองอ่างทองแบบยิ่งใหญ่ เพิ่มกิจกรรมการประกวด การแข่งขัน และกิจกรรมมากมาย ใช้สถานที่บริเวณศาลหลักเมืองอ่างทอง และหน้าศาลากลางจังหวัดอ่างทอง ระหว่างวันที่ 24 กุมภาพันธ์ ถึง 4 มีนาคม 2555 รวม 10 วัน 10 คืน กิจกรรมภายในงานประกอบด้วย การประกวดของดีเมืองอ่างทองจากสิ่งประดิษฐ์และผลิตภัณฑ์พื้นเมือง การประกวดผลผลิตทางการเกษตร การประกวดร้องเพลงกลุ่มอาชีพต่างๆ เช่นกลุ่มกำนัน ผู้ใหญ่บ้าน กลุ่มผู้บริหารท้องถิ่น และสมาชิกสภาท้องถิ่น กลุ่มตำรวจ กลุ่มโรงพยาบาล เป็นต้น การประกวดพระเครื่อง การประกวดแม่ไม้มวยไทย การประกวดพันไม้ชวนชม การเดินแบบผ้าไทย พร้อมกิจกรรมงานบอล คืนแห่งความสุข มหกรรมกินกุ้งใหญ่ กินไข่นกกระทา กินปลาปลอดสารพิษ การจัดตลาดนัดทานน้ำใจเพื่อนพึ่งพา เพื่อช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัย กิจกรรมการแสดงของเยาวชนจังหวัดอ่างทอง และการแสดงคอนเสิร์ตจากวงดนตรีชื่อดังคณะต่างๆ